เรื่อยๆปัญญาก็เกิดเออ เห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่เที่ยงสักอย่างหนึ่งไม่แน่ไม่นอนไม่ใช่ตัวใช่ตนไม่เป็นเราไม่เป็นเขาอย่างนี้ มันก็ได้แยกกันออกคนละอย่าง ไอ้ความยึดมั่นถือมันมันได้แยกออกจากเวทนาทั้งหลายเหล่านั้น ในเวลานั้น จิตใจของท่านไม่ไปยึดในเวทนาทั้งหลายเหล่านั้น ก็เรียกว่าพระคิริมนนท์เกิดความสบายเพราะฟังธรรมสัญญาสิบจากพระอานนท์ ฟังแล้วโลกก็หาย อย่างนี้ แต่ว่า เมื่อพระป่วยทุกวันนี้ก็พยายามไปสวดให้ฟังนะ แต่ว่ามันไม่หาย <laughs> แต่ว่าแต่ว่าว่ามันไม่หาย คือคือมันไม่รู้ธรรมะตามเป็นจริงนั่นเองอ่ะ สวดอะไรก็ยิ่งร้องยิ่งคลางไปเรื่อย มันไม่หายนี่ <laughs> ก็คิดว่าธรรมะนี่ไม่ใช่ ไอ้ความเป็นจริงมันไม่ใช่ตรงนี้นะเทศให้เข้าใจธรรมะแล้วจิตมันวางนะยอมทิ้งไปมันวาง อย่างนั้น แต่ว่าธรรมะที่เข้าใจในใจจริงๆกับธรรมะที่เราได้ยินเฉยๆนี่มันต่างกันนะ สวดให้หายนะมันไม่หายหรอก ถ้ามันเข้าใจเสียจริงๆแล้วมันหายของมันเนี่ย มันสักแต่ว่าสุขสักแต่ว่าทุกข์แต่มันก็หาย อันนี้ก็เป็นเครื่องที่สำคัญของพวกเราเหมือนกันนะ อืม
คือว่าแบบ ถ้าสมมติแบบว่าไอ้การพิจารณาความยึดมั่นถือมั่น ถ้าสมมติว่ามีไอ้มิจฉาทิฏฐิเข้าไปแทรกนะรู้สึกว่าความรู้นี้จะจะเป็นทางที่อันตรายมาก
มันก็ มันก็เป็น
ไม่ทราบว่าแบบจะมีทางแบบป้องกันไม่ให้แบบมิจฉาทิฏฐิเข้าไปแทรกในในความไม่ยึดมั่นถือมั่นนี้ครับ
เออ ถ้ามิจฉาทิฏฐิเข้าไปแล้วมันก็ทุกข์เกิดขึ้นมาทั้งนั้นแหละ มันก็มีทุกข์เกิดขึ้นมานั่นแหละ
อย่างว่าถ้าสมมติคนขโมยนะเขาก็เออเขาก็คิดว่าเขาสักแต่ขโมยนะแต่ว่าคนที่ไปทำอะไร
ใช่
ปาณาติบาตนะเขาคิดว่าเขาสักแต่ได้ฆ่าคนอะไรอย่างนี้ครับ กลัวว่ามันจะเกิดอันตรายอย่างนี้
ไม่ได้อย่างนั้น มันไม่ได้อย่างนั้น อันนี้ท่านพูดถึงเรื่องคนภาวนาอันนั้นคนยังไม่รู้จัก ท่านต้องไม่ทำให้รู้ในธรรมะอันนี้ อันนั้นคือคนยังไม่รู้จัก แต่ว่าคนยังไม่รู้จักอันนั้น ผิดไหมมันก็ผิดเหมือนกัน มันก็ผิดอยู่มิฉะนั้นท่านจึงให้ศึกษานี่ ท่านจึงให้ศึกษานี่ บางคนมันก็ว่ามิจฉาทิฏฐิมันก็เป็นสัมมาทิฏฐิของเขาเห็นไหม เออมันเป็นอย่างนั้นฉะนั้นท่านจึงให้ศึกษาหาเหตุผลอันนี้ ในมิจฉาทิฏฐิและสัมมาทิฏฐิอันนี้ มันไปไม่จบอ่ะมันมีอันตรายกลางคัน ถ้ามันเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันทุกข์เช่นว่า อ่ามันไปป้นเข้ามาเช่นนี้มันเป็นมิจฉาทิฏฐิกับสักว่าแต่ทำไปนะเอามันสักว่าแต่ทำไม่ได้หรอกตรงนี้นะมันสักว่าแต่ทำไม่ได้ไปป้นเขาที <laughs> มันสักว่าแต่ทำได้ถึงเขาจับมาได้ก็เอาไปติดตารางหรือเขาจะคิดว่าสักว่าแต่ติดตารางเฉยๆ อันนี้มันเป็นคำสมมติที่มันไม่มีนะ อืมที่มันไม่มี ไอ้ความ ไอ้ความเป็นจริงอันนี้ที่สักแต่ว่านี่มันเป็นเรื่องของสัมมาทิฏฐิแล้ว มันเป็นไม่เป็นเรื่องของมิจฉาทิฏฐิ สักแต่ว่า อย่างนี้มันเป็นคนละท่อนอยู่ แต่มันก็คงมีเหมือนกันนะ มันคงมีมันคงมีเหมือนกัน อืมแต่คือคนไม่คือคนนั่นมันหลงไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่มันเป็นอย่างนั้น อืม อืม เช่นว่า แมวนะ แมวอย่างเนี้ย อืม มันตะครุบหนูกิน อืมใครจะบาปแมวจะบาปหรือหนูมันจะบาป <laughs> อ่านี่ อันนี้เรียกว่าสัตว์จำพวกทั้งหลายนี้มันเป็นกรรมของสัตว์อยู่แล้วจนกว่ามันไม่รู้อะไรมันเป็นอะไรเลย